ผมก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์โชพานะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ได้ยินชื่อเสียงของทางโชพามานานมากๆแล้วครับผมแล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ
อืม
luxury มากๆและติดเป็นแบบแบรนด์ luxury อันดับต้นๆของโลกเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงานด้วยครับ
เออ
ตะกี้เห็นสร้อยที่พี่แอฟใส่แล้ว
อ๋อเล็งอันนี้ไว้เหรอ
เราก็แอบถามพี่ทีมงานข้างในว่า
ถ้ามูล
ที่พี่แอฟใส่เนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ พอทราบราคาแล้ว
เขาบอก
เราก็เลยจะ
แล้วก็เลยซื้อ
กลับบ้านเลย
เลย
หลังจากฟังก็คิดว่าขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่แอฟใส่ก็30
โอ้
บาท <laughs> เอาเราเล่น นั่นแหละครับผม
เพิ่ม
ก็ถ้าซื้อให้ก็คงซื้อให้คุณแม่แล้วเพราะของมันมูลค่าค่อนข้างเยอะมากๆครับ
เออ เออ
ถูกต้องครับผม
ครับอืม
ใช่ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมาแถวสยามพารากอนนะครับผมก็สามารถแวะมาชมช็อปของทางโชพาได้นะครับผมเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผม
ครับอืม อืมล่าสุดเพลงของกราฟที่ไป feat กันเป็นติดชาร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยเรารู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเพลง All I Ever Wanted นะครับผมเป็น
อ่าครับ
Ballistic Boy นะครับผม featuring กับตัวผมนะครับนั่นก็ เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเขาก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีแหละครับผมทำให้ตัวเพลง
ครับ
All I Ever Wanted เนี่ยได้ติดชาร์ตโอริกอนที่ทางญี่ปุ่นด้วยครับ
อืม
โอริกอนนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นชาร์ตที่อันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลย
โอ
ใช่
้ เออว่าความสำเร็จของเพลงนี้
ก็มีครับก็มีคุยกับพี่ก๊อฟซะส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือพี่ก๊อฟเขาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือแทบจะหัวเรือหลักในโปรเจกต์นี้เลยครับผมเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟบอก
อ่า
โอ้ยแม่งสุดยอดว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ดีใจกับพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็ดีใจตัวเองแล้วดีใจกับทาง
อืม
Ballistic Boy ด้วยครับ
ครับ
จริงๆแสดงว่าตอนแรกที่ทำไม่ได้คาดหวังใช่ไหมว่ามันจะ
ยังนี้ เออว่ามันจะไปติด
ไม่เลยครับผมตอนแรกคือที่เราไปทำเนี่ยคือเราอยากจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมากกว่าครับผมเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยทำเพลงที่ร่วมกับศิลปินที่เป็นศิลปินชาวต่างชาติเลยครับผมพอมีโปรเจกต์นี้เข้ามาเราก็อยากจะลองทำดูแต่กลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้พี่ๆแฟนคลับทุกคนก็คือให้การตอบรับดีมาก
อืม ครับ เออ
ก็เป็นผลพลอยได้ครับดีใจมากๆครับผม
เอออย่างนี้มันจะมีโอกาสแบบไปโชว์อะไรที่นู่นเลยไหมว่าเออเพลงเราก็ติดชาร์ตไปแล้วที่นู่นด้วยที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าครับผม
เออต้องไปด้วย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปที่ญี่ปุ่นเดือนหน้าด้วยครับผมก็เดี๋ยวให้รอติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไง
เออ
อันนี้ไปญี่ปุ่นไม่เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมเป็น
โปรเจกต์
ก็ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมแต่เป็นงานที่เกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ไอ้นี้
ไปโชว์ในงานนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออจะไปโชว์เลยไหม
อาจจะยังไม่ใช่เพลงนี้ครับผมแต่อาจจะเป็นเพลงอื่นก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ ครับ เออแต่นี้กลับไปกับไบรท์ด้วยไปด้วยเออมันมีความพร้อมหรือเตรียมการอะไรไปยังไงบ้างแล้วครับ
ใช่ครับ เตรียมพร้อมไหมก็เตรียมพร้อมในระดับหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันแหละครับกันแหละครับกันแหละครับผม
ครับ อ่าอ่า เออตื่นเต้นเหรอ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยครับ
เออ
อันจริงเราคุยกันมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยไปแล้วแหละครับผมเรื่องโชว์เรื่องอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าว่าเดี๋ยว
อืม
พูดเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เพราะว่าพูดตรงๆหลายคนอยากเห็น
อ๋อ
moment แหละว่าแบบ
ใช่ใช่หลายๆคนก็
เออเออกลับมาละ
เพื่อน ต้องเป็นโชว์ด้วยกันหน่อย
ใช่ยากยากมากในไทยเรียกว่ายากมากการที่แบบจะได้มาโชว์อะไรรวมกันสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนนะครับ
แต่เรียกว่าก็คือเตรียมตัวอย่างดีแน่นอน
เออ
เตรียมตัวแน่นอนครับผมเตรียมตัวพร้อมมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับ
ครับ อืม
โปรเจกต์วันเกิดใช่ไหมคะที่เราเพิ่งลงรูปไปอันนี้เป็นยังไงคะปีนี้
โปรเจกต์วันเกิดอันอ๋อที่ล่าสุดใช่ไหมครับผม มันดีฟเหรอครับ
ที่ลงในทวิตเตอร์อะ เตะบอล
อ๋องานใช่ไหมครับ นั่นก็คือเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วกันใช้งาน <laughs> คำว่างานประจำปีแล้วกันครับผมเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีจัดคอนเสิร์ตหรือว่าจัดเป็นไลฟ์อะไรให้พี่ๆแฟนคลับได้มารับชมทุกๆปีอยู่แล้วครับผมในปีนี้เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากคอนเสิร์ตแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการเตะฟุตบอลแทน
คือแฟนคลับต้องมาเตะบอลกับเรา
อ๋อ
ไม่ครับผมคือเราก็จะจัดแมตช์หนึ่งขึ้นมาครับผมซึ่งเป็นแมตช์ที่คิดว่าทุกๆคนน่าจะรอติดตามมากๆสำหรับแมตช์นี้
อืม
เป็นรวมแบบว่ากับนักแสดงแก๊งเพื่อนเราหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่นักแสดงก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวรอดูก่อน
เออ
รอดูก่อนดีกว่าครับ
แต่ว่ามีแน่ๆแหละ
มีแน่ๆมีแน่นอน
มีแน่นอนครับประกาศ
จบ
เรียบร้อยแล้วผมยังไงก็ต้องมีครับ
เออ
รูปแบบมันอะไรยังไงแรงบันดาลใจว่ามันสนามฟุตบอลหรือว่าต้องเตะบอลต้องอะไรอย่างงี้กับ
<laughs> คือจริงๆเรามีความฝันอยากจะชวนพี่ๆแฟนคลับมาเตะบอลอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าให้พี่ๆแฟนคลับมาเตะกับเรา
ให้แฟนคลับแอบ
มันก็น่าจะดูแบบเป็นการทารุณเกินไปหน่อย
เออ
เพราะว่าเราก็เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงั้น
เออ
ไม่อยากให้แฟนคลับ
ใช่ก็ให้เขามามีส่วนร่วมโดยการเป็นกองเชียร์แทนแล้วกัน
เออ
ครับผมเดี๋ยวเราก็หาทีมที่แบบ เล่นกับเราได้อะไรอย่างงี้ได้มาเตะให้ดูแล้วกันครับ
อ่ะ
เป็นบิ๊กแมตช์เลยไหมคะอันนี้บิ๊กแมตช์แน่นอน
เออ
ก็สำหรับผมก็
บิ๊ก
big นะครับแต่สำหรับคนอื่นไม่แน่ใจครับแต่สำหรับผมบิ๊กแมตช์ครับ
ฝากแฟนๆไหมว่าเขาต้องเตรียมอะไรเพื่อไปดูเราบ้างในการเตะบอล
เออ
<laughs> วอร์มคอพอครับวอร์มคอรออย่างเดียวครับผม
กรี๊ดอย่างเดียวเนาะ
มาเชียร์พอเชียร์อย่างเดียว
ใช่รอกรี๊ดแล้วก็รอมาส่งเสียงให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ครับอ่ะ โอเค ขอบคุณครับครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับลูก มาอินเสิร์ตถ่ายรูปอ่ะถ่ายไปก่อนเลยถ่ายก่อนเลย
ได้ครับ